ซื้อเผื่อเราอันนึง
เรามีทั้งมุกทั้งเรียบทั้งไฟฟ้าเอาแบบไหนอะ
แบบไหนดีอะก็จะลองซื้อมาไว้สักอันนึง
แบบระบบสั่น
แบบอยากไปเลือกกับแฟนเลยอะเธอลองเล่นอันนี้ไหมอันนี้แบบน่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกใหม่ๆไง
น่ารัก
เขินอะ
คลิปนี้นะมีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อะไร ไหนไหนมึงพูดดิคลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้อเสียงเนื้อหา
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 คนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุ 18 น้ำได้รับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หลี๋ม่อไอ้สัตว์พวกมึงสวดมนต์เหรอถามเลยดิอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หลี๋ม่อด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หลี๋ม่อด้วยนะครับ
สาวขายมิลเชคกับจิ้งจกทอดอยู่ข้างในถ้าอยู่ที่ชามีมาซื้อโอเคไหม
โอเค
โอเค
นี่คือมันเข้ากันใช่ไหม
เพราะทุกทีที่เธอ มา ก่อน
ขอโทษค่ะ
เพราะเธอสบาย ที่รู้ได้เจอ คำไม่ตามที่เธอ ทำและเกิดร้องรักเธอ ดีที่รู้ทัน ว่าเธอไม่ได้คิด อะไร อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมจะไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้แล้วเขาจะมองว่าเธอนั้นใจร้าย ที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง
หลี๋ม่อค่ะ
อุ๊ย
หลี๋ม่อค่ะ วันนี้เอาคอนเทนต์ NN กับผู้หญิงไหมคะ
คือชอบจูไม่ชอบจิ๋มอะ
โอ๊ยเรามีดิวโดปลอมนะสนใจได้นะคะ
ซื้อเผื่อเราอันนึง
เรามีทั้งมุกทั้งเรียบทั้งไฟฟ้าเอาแบบไหนอะ
แบบไหนดีอะ
โอ้ยโน
ไม่ถ้าอันนี้ถามจริงแบบไหนดีไม่เคยซื้อว่าจะลองซื้อมาไว้สักอันนึง
แล้วแต่คนชอบถ้าแบบอยากได้แบบสุดๆก็ แบบระบบสั่น
ใช่เหรอ
จิ้มได้ใช่
แล้วทำไมดูเชี่ยวชาญจัง
มันมีสั่นแบบเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ขายหรือเปล่าขายไหมขายไหม
ไม่ขาย
ทำไมดูเชี่ยวชาญจังอ่ะ
ใช้บ่อย
ศึกษา
ทุกแบบ
ศึกษาเอาศึกษาเอา ญี่ปุ่นมีขายเยอะแยะ
หลี๋ม่ออยากได้สักอันหนึ่งอะซื้อให้หน่อย
โอ้ย
สั่งซื้อที่ไหนอะ
ถ้าอยากได้ก็ต้อง น่าจะมีนะแต่ว่าไม่ค่อยปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยยังไงอะ
ไม่รู้ดิบางคนเขารับหิ้วจากญี่ปุ่นมากับ
หรอมันมีแบบไม่ปลอดภัย
ทำไมมันวนมาเรื่องนี้ได้วะ
อ๋อคือต้องสั่งซื้อจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยหรอ
ใช่น่าจะปลอดภัยกว่า ชุดคอสพงคอสเพย์อะไรเนี่ยเยอะแยะ
ฟังเพลงเลยครับ
อยากได้แบบไหนอะแบบเอาแบบมีแบบสองหัวหัวเดียวก็มีแล้วแบบมีด้ามจับก็มี แล้วก็มีทั้งด้ามจับด้วยแล้วก็แบบมีหงอนเล็กๆออกมาให้แบบไปโดนเม็ดพอดีด้วย
จริงเหรออุ้ยอันนี้น่าลอง
ใช่
นึกภาพออกเลยชิบหาย
ของผู้ชายก็จะมีฟิปซีโร่เป็นตัวไฟฟ้าก็มีใช่มี
เอาของผู้หญิงก่อนวันนั้นเท่าไหร่
โอ้ก็เป็นพันนะ
เป็นพันเลยเหรอแพงเกิน
ใช่1,000 บาทบางทีก็ไม่ถึงพันแล้วแต่ยิ่งดียิ่งแพง
ดูแลตัวเอง
ไปดีกว่า
ชินก็แบบว่า
คนส่วนใหญ่เขาก็
และแถมมีแบบว่าตัว testing ใช่ป่ะให้เปิดดูว่ามันสั่นประมาณไหนอะไรเงี้ยเป็นยังไง
เอองั้นหาผัวเป็นคนญี่ปุ่นดีไหมอ่ะเขาน่าจะแบบชินกับของพวกนี้แล้ววะ
แล้วเขาก็ใช้เป็นเราไปใช้กับเรา
ใช่ใช่แล้วเขาก็ใช้เป็นอ่ะ
เฮ้ยใช่ไม่เอาแล้วสัตว์จงตีที่อะไรผัวญี่ปุ่นดีกว่า
งานเยอะเอง
เนาะกูอยากมีอารมณ์แบบว่าไปที่ช็อป sex toy ใช่ไหม แล้วก็เลือกดูกับแฟนอ่ะเออไอ้สัส
บอกเลยว่าไปญี่ปุ่นกับเกาหลีมาคือไอ้พวกร้านพวกเนี้ยผู้หญิงไปกับแฟนเยอะมากแล้วก็เลือกของด้วยกัน
เออมันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะไอ้สัส
ที่มันเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ผัวเมียที่ดีนะเว้ยกูบอก
จริงๆมันควรจะเป็น
มันดูไม่เบื่อเข้าใจปะ
จะเปิดเผยกันได้ว่าแบบ
มันควรจะ เป็นแบบนี้อ่ะ
เธอชอบอะไร แบบนี้ใช่ไหมแบบให้มีความตื่นเต้น
คุยเรื่องกันอย่างเปิดเผยใช่ไหมไม่ต้องมาแอบเหมือนไทยสัตว์แอบซื้อแอบซื้อควรเลย
เขินเลยไปเดิน
แม่จะใช้ก็บอกแฟนไม่ได้ไอแฟน
นู่นนี่นั่นไปเดินอะไรเงี้ย
อยากไปเลือกกับแฟนเลยอะเธอลองเล่นอันนี้ไหมอันนี้แบบน่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกใหม่ๆไง
น่ารัก
เขินอะอยากมีผัว
แล้วเสร็จแล้วก็โดนมัดมือแล้วก็โดน
แต่จริงๆกูมีเพื่อนเป็นคนเกาหลีเยอะนะเกาหลีกับญี่ปุ่นเหมือนกันไหมมันมีขายเหมือนกันไหม
เกาหลีมีแต่ว่าร้านที่เกาหลีอ่ะมันของที่เกาหลีมันจะเหมือนเป็นของที่มาจากฝั่งแบบอเมริกาฝั่งฝรั่งอ่ะฝั่งตะวันตกมากกว่ามันจะแพงกว่าแล้วก็ของจะมีให้เลือกน้อยกว่าญี่ปุ่นจะมีหลายเรทตั้งแต่ราคาถูกมาก
ญี่ปุ่นเขาเป็นประเทศที่เปิดแบบสุดๆไปเลย
ที่พูดมาเพราะว่าไปดูที่ร้านพวกนี้มาทั้งสองประเทศแล้ว
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
อยากไปมั่งหลี๋ม่อไม่เคยไปญี่ปุ่นกับเกาหลีเลยไว้โควิดหายก่อนเกือบไปเฮ้ยมึงหาหนุ่มไปสักคนนึงหิ้วหนุ่มไปสักคนนึง
เนี่ยเอาแบบรวยๆเอาแบบรวยๆรวย
ถ้าไปผับเกาหลีอ่ะอาจจะคว้าหนุ่มมา one night stand ได้นะ
เอ้ยเชี่ยเอ้ยหลี๋ม่อที่เราตั้งใจวันไหนไงเราไม่ต้องไปแล้วป่าตองอ่ะ
หาง่าย
เกาะพะงันไอสัตว์ป่าตองอะไรล่ะ
แล้วไปปีที่แล้วเราก็พา ก่อนโควิดอ่ะพาแม่เราไปเที่ยวกันเองเนี่ยเราก็แอบแม่แวะไปซื้อโอ้โหเพลินมาก
ไม่ใช่ฉา ไม่ใช่
กูจะแยกเลยถ้ากูเอาแม่ไปด้วยแม่เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนกลับนะกูจะหิ้วผู้ชาย
แบบแม่เดินเหนื่อยแม่เดินเหนื่อยแล้วก็เข้าอากิฮาบาระเลยที่มันเป็นตึกที่มีขาย sex toy ทั้งหมด5
แม่ซื้อของชั้นอื่นเลยไหมแล้วก็เข้าแอปเข้าไป
อยากเดินนะอยากไป
ข้างล่างมันแบบแต่มันเป็นตึกเล็กๆนะแต่ว่ามันสูง5ชั้นมีชั้นหนังโป๊โดยเฉพาะชั้นที่เป็นของผู้หญิงชั้นที่เป็นของผู้ชายชั้นที่เป็นแบบชุดคอสเพย์ชั้นที่เป็นของพวก BDSM
โอ้โหแรงๆเลย
สวรรค์ชัด
เวลาที่พาเราเจอ
ไอ้เชี่ยอยากซื้อว่ะ
โอ้ยผู้ชายมาร้องเพลงให้ฟังมันต้องได้แล้วป่ะ
ไม่เอาในเกมไอ้สัตว์เบื่อ
โอ้โห
โอ้โห
เอาผมไปไหน
ปากอะไรยืนนิ่งๆซะ
อันนี้ใครอ่ะ
ลุงกูเอง
เดี๋ยวนะกูจะหิ้วหนุ่มที่ไหนไปดีวะกูวางแผนก่อนโควิดหาย
เฮ้ยถ้าเราไปเกาหลี
ไปหา
ญี่ปุ่นมาจากเมืองไทยนะเราไปหิ้วที่นู่นได้เลยบอกเลย
ไปหิ้วที่นู่นได้เหรอ
ไอ้หลี๋ม่อไปหิ้ว
ไม่ก็อายุถึงเข้าผับเลยใช่ไหมล่ะ
ไม่อยากได้ feel แฟนอ่ะ
ก็นั่นแหละมึงก็หิ้วสักวันสองวันบอกเขายืมตัวไหน
อยากได้ feel แฟนไม่เอาจ้าอยากได้ feel แฟนเผื่อแบบว่าเขามาเที่ยวหาที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
มึงก็ไปหาแอปไว้คุยกับกลุ่มญี่ปุ่นแล้วมึงก็ไปหาคุยกับหนุ่มญี่ปุ่นไว้สิหลี๋ม่อ แล้วทีเนี้ยมึงก็จะได้แฟนญี่ปุ่นไปเลยมึงก็ไปนัดเจอมันที่ญี่ปุ่นที่โตเกียวใช่ปะแล้วมึงก็บึกกระดุมกุมกุยกันที่ญี่ปุ่นมึงก็ไปหามัน
อะไรดีครับเนี่ย
เชียงใหม่มีแต่คนเกาหลีอะดิประเด็นคนญี่ปุ่นไม่ค่อยมี
ไม่มึงก็ไปหาเว็บที่ญี่ปุ่นเล่นเยอะๆดิ
เช็คกันตัวครับ
เอา
แต่เกาหลีแซ่บนะ
จะพูดใกล้ไหมทำไมเนี่ย
มันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าหุ่นดีทุกคนเลยตัวสูงมากหุ่นในแบบทุกคนเลย
ไอเชี่ยอยากว่ะ
เออว่ะ หาคู่ดิ
ไอหาดิกูก็หาไม่นึกกูนึกไม่ออกเหมือนกันนะจะเอาใครไปดิ
นี่ไปงานไหนงานพรอมกันนะครับ
ไม่ใช่ไปซื้อ sex toy
อยากแบบอยากหิ้วผู้ชายไปสักคนนึงแล้วก็ไปเลือก sex toy ด้วยกันที่ร้านขาย sex toy
ใช่แล้วก็แลกกันมาสัก
ครับเอาผมชอบมากเลยหางปลาวาฬ
คือฮะ
แต่กูเบื่อกูไม่อยากได้แบบอารมณ์แบบคุยเล่น
แน่
มึงก็หาหนุ่มญี่ปุ่นไปเลยหลี๋ม่อหาหนุ่มญี่ปุ่นไปเลย
เจ๊พอจะส่งผมแปลว่าผู้หญิงญี่ปุ่นต้องน่ารักแน่เลยมึงถ้าผู้หญิงแบบวัฒนธรรมเป็นแบบเนี้ย เนาะ
เขาแต่งแต่ไปญี่ปุ่นแต่งตัวสนุกนะคือแบบว่า เขาไม่ซีเรียสคือแบบอยากแต่งอะไรก็แต่งแบบเพลินมากเลย
ดูใจ
ถ้าดึงหลี๋ม่อเข้า Discord อันนั้นคือหลี๋ม่อฉันจะใจแตกนะเธอต้องดูแล
หลี๋ม่อยิ่งกว่าใจแตก อีหลี๋ม่อ
แตกเรียบร้อยแล้วว่ามา
ตายแล้ว
อีหลี๋ม่อมันแตกตั้งแต่12แล้วฮะ
ฉันหลอกลองกับเด็กนั่นบ้างอะ
ไม่
อุ้ยเธอห่วงก้างว่ะ
เนี่ยเขาชมให้
เด็กไหนวะ
มันมีเด็กแบบว่าเด็กไทยที่เขาอยู่นอร์เวย์เขาแบบนี่เป็นคนไปเจอใช่ป่ะเขาบอกว่าเขาเคยแบบเล่นเป็นเด็กเอ็นมาก่อนฉันก็เลยเอาไปขายกระตุยว่ากระตุยลองแบบ ดูสิว่าแบบเด็กเอ็นใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยหลังจากพาไปก็คือนางกระตุยมันฮุบไว้คนเดียว
ฮุบหนุ่มนอร์เวย์ไปจกคนเดียวเหรออีกระตุย
แล้วดูคงดูคลิปนะ ดูเขาสับนะแหม
เฮ้ยแต่ก็ดีนะเฮ้ย
ไอ้รูปที่ส่งมานี่คือ ใช่รูปเขาบ้างวะเนี่ย
ก็รูปกันเองหมดเลยอะรูปกันเองแชร์กัน
แต่ว่าทวิตเตอร์อันนั้นนี่ให้ไปอะดีนะ
นี่หนูดูหมดทุกคลิปแล้วทวิตเตอร์คนนั้นอะ
โคตร
หนูไม่หนูดูหมดทุกคลิปที่เขาลงแล้ว
เนาะแบบว่าเวลาคำที่เขาบรรยายพูดโคตรดีเลย
จริงจริงนี่เข้ามาแล้วนะ
เนี่ยพาหลี๋ม่อไปใจแตก
ไอ้หลี๋ม่อมันแตกตั้งนานเลยมันพาหนูใจแตก
แล้วแตกอีกก็ได้แบบฟิน
เออแตกแล้วแตกอีกก็ได้เนาะ
เนาะ
เราไม่ได้ตายแล้วแม่ลูกกูนี้กูไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว
แม่ตอนเป็นแม่ลูกกันอะเรียบร้อยกันมากเลยบอกเลย